สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง Baby Monster กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแฟนๆเนี่ยมาแชร์รูปกัน ว่าบังเอิญไปเจอสาวๆ Baby Monster นะครับที่ข้างนอกอาจจะเชื่อมโยงมากันกับคลิปก่อนหน้านั้นที่เราเคยทำไปที่มีแฟนๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าไปเจอสาวๆเดินออกมาจากซอยน้องชิกิต้าที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแต่ว่าสาวๆคนอื่นๆเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยแฟนๆมาแซวกันเต็มเลยนะครับแซวน้องเคนนี่กันเต็มเลยว่าที่ไม่ใส่หน้ากากก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังกินอยู่แน่นอนเลยเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจากการเจอครั้งนี้ของแฟนเกาหลีนั้นเนี่ยชิกิต้าถอดหน้ากากกินอยู่คนเดียวหรือเปล่าใน Twitter นะครับแฟนๆมีทั้งแชร์รูปแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอต่อๆกันบอกว่าแฟนเกาหลีนั้นเนี่ยบังเอิญไปเจอกับ member ของ Baby Monster กำลังเดินกำลังช็อปกำลังเที่ยวกันอยู่นะครับแต่งตัวแบบเท่ๆ cool ๆมากๆเลยแฟนๆเกาหลีบอกว่าที่เจอในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเจกิต้าพาริตาแล้วก็รุกะอาสะ4คนนะครับเดินอยู่ด้วยกันจากรูปที่แชร์กันอยู่ในตอนนี้สาวๆก็กำลังยืนอยู่หน้าร้านขายของกินที่เป็นแบบว่าอยู่ข้างทางเลยน่าจะดูอร่อยมากๆนะครับออกแนวสตรีทฟู้ดแต่งตัวกันแบบเท่มากๆเด็กผมชมพูคนนี้น่าจะเป็นชิกิต้านะครับที่แฟนๆบอกกันแล้วก็อีกหนึ่งสาวหมวกส้มน่าจะเป็นพาริตาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยเห็นแบบชัดๆเลยคนหมวกดำอีกหนึ่งคนที่เป็นสาวผมยาวสีดำนะครับน่าจะเป็นอาสะน่าจะเป็นแบบนั้นใครคิดว่าใครเป็นใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือเด็กๆตัวสูงกันมากจริงๆบางคนเนี่ยอย่างชิกิต้าอายุเพิ่ง14เองแต่ว่าดูส่วนสูงแล้วเนี่ยไม่ห่างจากพี่ๆเลยแค่พาริตาหรือว่าแพรนะครับก็เป็นนางแบบที่แบบว่าตัวสูงหุ่นดีอยู่แล้วชิกิต้าเนี่ยน่าจะสูงได้มากกว่านี้อีกนะครับพอตอนนี้ก็เพิ่ง14เองยังสูงได้อีกเยอะเลยมีแววว่าจะแตะ170เลยนะครับแต่พอมาอยู่รวมๆกันแบบนี้แต่งตัวแบบนี้เนี่ยถ้าดูจากด้านหลังเนี่ยแยกไม่ค่อยออกกันเลยนะครับอาจจะเพราะว่ายังเป็นมือใหม่กันอยู่แฟนๆบางส่วนก็บอกว่าหมวกขาวคือพาริตานะครับหรือว่าหมวกส้มก็คือรุกะนะครับใครคิดว่ายังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยเด็กๆ4คนคือสวยจึ้งหุ่นดีสูงกันมากๆเด็กสมัยนี้คือสูงกันจริงๆแม่เกาเขาก็ดูตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่ได้บังเอิญไปเจอกับ Baby Monster นี่ขนาดยังไม่ได้เดบิวต์นะครับแต่ว่ายังมีคนเห็นแล้วก็จำได้ถ่ายรูปมาลงอวดกันแบบเยอะเลยใน Twitter นะครับถ้าเดบิวต์แล้วเนี่ยน่าจะไปเดินแบบนี้ไม่ค่อยได้กันแล้วน่าจะเจอแฟนคลับเนี่ยเข้ามามุงกันเต็มไปหมดเลยเป็นสัญญาณที่ดีต้อนรับการ comeback มากๆนะครับแม่เกาเขาตื่นเต้นแล้วก็รอคอยแถมรู้จัก Baby Monster กันเป็นจำนวนมากเป็นวงกว้างกันแล้วนี่คือความปังของเบมอนที่ยังไม่ได้เดบิวต์ก็ได้มีแฟนคลับมาตามกรี๊ดกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวที่แม่เกาเขาเจอสาวๆ Baby Monster แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากกันให้ทุกคนได้ติดตามนะครับต้องขอตัวลาไปกินหมี่ผัดอะไรไม่รู้แล้วเห็นสาวๆยืนซื้อกันอยู่ก็ดูไปพูดไปก็หิวไปนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ